เลขมงคลเกลี้ยงแผง ในหลวงราชินีเสด็จเปิดรถไฟสายสีน้ำเงิน เลขตู้เลขขบวนที่นั่งเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านนะคะ เป็นความปลื้มปิติของประสงค์นิกรชาวไทยนะคะ เมื่อในหลวงและราชินีนะคะ ทรงเดินทางมา เปิดสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากนะคะ มารอรับเสด็จนะคะ โดยพระองค์ท่านนะคะ เสด็จมาประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยรถยนต์พระที่นั่งรอยสามนะคะ ผ่านถนนราชดำเนินนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่และประชาชนเฝ้ารับเสด็จโดยทั้งสองพระองค์ ยิ้มพระสวนแล้วก็โบกพระหัตถ์ทักทายประสบนิกรที่รอรับเสด็จนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งทั้งสองพระองค์นะคะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิม รัชมงคลหรือสายสีน้ำเงินนะคะ ส่วนต่อขยายณสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย สถานีรถไฟฟ้าหลักสองนะคะ และทรงประทับตู้ รถไฟฟ้านะคะที่หนึ่งศูนย์แปดแปดนะคะ ขบวนที่สี่สิบสี่นะคะ นี่เลยนะคะ ตู้ที่หนึ่งศูนย์แปดแปดนะคะ ขบวนที่สี่สิบสี่นะคะ ท่านเสด็จมาเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นี่เลยนะคะ เลขมงคลนี่ประชาชนจับจ้องนะคะ เนื่องจากงวดที่แล้วนี่คะ ชาวอุบลนะคะ เฮงไปทั่วหน้าเลยนะคะ เลขมงคลพารวยนะคะ ส่วน ชาวจังหวัดอุดรนะคะ เลขมงคลก็เกลี้ยงแผงเช่นกันนะคะ เป็นเลขดังเลขเด่นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเฮงกันนะคะ สวัสดีค่ะ